สวัสดีครับ คลิปนี้พี่กิตมาออกล่าของใหม่เดือนตุลาครับ Volkswagen The Original ไม่รถเต่าคลาสสิกรถตู้คลาสสิกน่าสะสมเอามาดูตู้แดงหน่อย โอ้ยว่างเปล่าครับทุกคน ตู้แดงว่างเปล่า เอ้าเดี๋ยวไปดูตรง shelf ซะหน่อย เขามีอะไรมาไหมบางทีเขาก็วางไว้นอกตู้นะครับเอามาดู shelf ตรงนี้ โอ้โห แม่มีใครมาเรียงไข่แล้วสวยเชียว <laughs> ทั้งล้อทั้งไข่ครับทุกคนนะอ่ะมาดูรถแพ็คข้างบนมีไหม ไม่เห็นเลยนะทุกคนนะล้อโตอะไรพวกนี้ยังมีอยู่เลยนะ ของเก่าทั้งนั้นเลยเนี่ยทุกคนเนี่ย นะโอ้โหของใหม่ไปไหนเนี่ยอีซูซุดำยังมีอยู่เลยนะ เปอร์โยที่เป็นแบบ window box นะเป็นแบบกล่องนะทุกคนแถวนี้ก็จะเป็นพวก FJ แล้วครับ FJ แล้วก็จิมนี่ครับทุกคนนะโอ้รถสนิมอะไรพวกนี้อ่ะแถวนี้ก็มี tune up อยู่รู้สึกจะเป็นเบอร์อะไรครับทุกคนเบอร์35นะ เบอร์35อ๋อไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ครับทุกคนนะเอาวางไว้ครับสำหรับ tune up อ่ะไปเซเว่นต่อไปกันดีกว่าอ่ะมาที่เซเว่นนี้กันนะครับทุกคนครับ นี่เข้ามาละ ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนมาเล็งตู้แดงกัน นะตู้แดงโอ้โหเยอะอยู่แต่มีไหม โอ้ยอันนี้เป็น metal box อันเดิมนี่นะ โอ้โห FJ โอ้โห นี่เซริก้าแล้วก็ มีราคารถเก่าเก่าเก่านะ <laughs> นะข้างในมีอะไรโอ้โห นี่ไอ้คานขาวตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โหนะ ของใหม่อยู่ไหนเนาะนะอ่ะเดี๋ยวเดินแวะเวียนไปดูแถว shelf บางทีเขาก็ไม่เอามาเรียงใส่ตู้แดงนะครับทุกคนครับนะ ฝั่งนี้นะครับนี่มีอะไรมามั่งไหม มายืนเล็งดูก่อนนะ คิสซี่หลุยนะอยู่ไหนนะไม่เห็นเลยทุกคนนะแถวนี้มีอะไรโอ้โห อีซูซุไปรษณีย์ไทย2คันเลยนะ พี่กิตก็จัดไปแล้วล่ะหลายคันแล้วนะเอาวางไว้นี่ใครสนใจมาหาจัดนะครับนี่ สวิฟนะสวิฟก็ยังมี รถ EMS ก็ยังมีรถฉุกเฉินรถพยาบาลนะครับทุกคนนะ WRC คันนี้นะ นะโอ้ไข่นี่ก็น่าจะไข่เดิมนะนะครับทุกคนครับ ดูเล็งๆแล้วก็ นะไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่แถวบ้านพิจิตรนะสงสัยจะต้อง ไปเซเว่นต่อไปซะหน่อยนะแถวนี้มันไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนนะ ของใหม่ก็ไม่เจอครับโฟล์คสวาเกนก็ไม่เห็นมีนะอ่ะมาที่เซเว่นนี้บ้างอ้าวเป็นไงล่ะทีนี้ นะอยู่ตรงไหน shelf รถเหล็กรู้สึก จะอยู่ด้านในนะครับทุกคนเขาจะวางไว้ตรงแถวนู่นแหละข้างในเลยนะเดินมาครับนี่นะ อู้หนุนเป็นแผงวางไว้โอ้ยเหมือนจะเห็นนะเห็นแวบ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 โอ้ยแสงสะท้อนนะครับทุกคนครับอ่ะนี่รถเต่าโอ้โหอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะรถเต่าสวยนะขอมุมเดี๋ยวขอมุมก่อนนี่ มาดูมุมนี้ รถล้อโตนี่เต่าสวย สีชมพูแป๋นเลยมีเซิร์ฟอยู่ข้างบนนะครับทุกคนครับนะ โอ้ไข่ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะดูไข่ด้วยเผื่อไข่ใหม่จะมาพร้อมกันนะครับทุกคนอ่ะไม่มีก็เอาไปจ่ายตังค์รู้สึกจะมาเซเว่นละคันนะเซเว่นที่มีก็มาแค่คันเดียวครับทุกคนนะรู้สึกใครจะล่าครบนี่ก็ต้องไปหลายที่หน่อยเอาไปจ่ายตังค์ครับคันละ159 บาทนะ Volkswagen The Original แม่ สวยนะรถเต่าสีชมพูนะแม่น่าเก็บดูการ์ดก็สวยนะแพ็คก็สวยรอบนี้นะแม่ทำมาน่าสะสมเดี๋ยวเราไปดูเซเว่นต่อไปได้มาคันหนึ่งแล้วครับทุกคนครับ นะไป มาอีกเซเว่นหนึ่งนะจะได้อีกสักคันไหมแม่มันมาแต่ละเซเว่นนี่มาไม่เยอะครับทุกคนนะเซเว่นไหนมีก็มีแค่คันเดียวเอามาดูเซเว่นนี้เป็นยังไงนะ นี่เอามาวางตรงนี้ อู้นี่ไงให้ โฟกอฟคลาสสิก Mark One อู้สีเหลืองก็สวยเอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยฮอตวิวมีอะไร ซุปเปอร์เหลืองเอชักจะสงสัยชักจะไขว้เขวชักจะงงแล้วแต่เราวันนี้เรามาเก็บ majorette นะเดี๋ยวสงสัยฮอตวิวต้อง เอาวางไว้ก่อนนะวันนี้มาเก็บคลาสสิกโฟกสวาเกตก่อนนะ <laughs> นะ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวสำรวจดูข้างในโอ้ยฟอร์ดเรนเจอร์ กระบะฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์แม่ก็เทไม่เบานะนะ ใครชอบสะสมว่างๆก็ไปหาล่าตามเซเว่นดูนะแม่สองคันนี้น่าจัดนะเอาเดี๋ยวเกินงบเดี๋ยวเกินงบ เอาไปคันหนึ่งนี่แน่ได้มาเนี่ยรถเต่าโฟกไม่ใช่รถเต่าโฟกสวาเกนก๊อปโฟกก๊อปนะโฟกก๊อปคลาสสิกนะ น่าสะสมมาดูไข่ไปด้วย ไม่มีของใหม่มาพร้อมรถนี้เลยนะ นะครับทุกคนนะ ได้คันนี้คันเดียวก็เอาไปจ่ายตังค์ครับใจจริงว่า แซนด์วิชไปกินด้วยแล้วกัน <laughs> นะครับนะไปจ่ายตังค์159 บาทครับเซตนี้นะแต่ละคัน159 บาทใครอยากสะสมก็ไปซื้ออยู่เซเว่นหาให้เจอนะอ่ะวันนี้ก็ได้คันนี้มาอีกคันหนึ่งนะโฟกก๊อป Mark One นะวันนี้ก็มาล่า ได้2คันครับทุกคนถ้าจะหาครบนี่โอ้โหต้องใช้งานยาวแน่ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันหลังพี่กิตคงได้เอามาแกะรีวิวให้ชมกันใครสนใจไปล่าได้อยู่เซเว่น159 บาทนะ Volkswagen The Original ครับทุกคนครับ